คุณและเขาจะ moveon จากกันได้หรือไม่ วันนี้อาจารย์แม่นะคะนำไพ่ป๊อกจิตสื่อสัมผัสนะคะมาทำเป็น pickacard นะคะ ก็ทุกคนนะคะ เดี๋ยวอธิษฐานจิตกันเลยนะคะลูกๆ เดี๋ยวแม่จะสับไพ่นะคะ เป็น pickacard นะคะ ให้เลือกนะคะ จะมีแบ่งไพ่ด้วยกันนะคะ3กองนะคะ ดวงชะตานะคะ เป็นไปตามจิตของลูกๆทุกคนเองนะคะ ที่มีสมาธินะคะ แล้วก็ที่อธิษฐาน เพราะฉะนั้นถูกใจไพ่กองไหนนะคะ ก็ขอให้ไพ่กองนั้นๆส่งพลังงานดีๆกับลูกๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ กองที่1 กองที่2 กองที่3นะคะ ลูกๆนะคะ และเขาเนี่ยจะ moveon จากกันได้จริงๆหรือไม่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ไพ่มีทั้งหมด3กองนะคะ กองที่1 กองที่2 กองที่3 อธิษฐานจิตเลือกกันเลยค่ะลูกๆนะคะ ถูกชะตากองไหนนะคะ อธิษฐานจิตเลย 1 2 3 ก่อนที่แม่จะมาเฉลยนะคะ ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดหัวใจเป็นกำลังใจให้อาจารย์แม่ด้วยนะคะ ลูกๆทุกคน มาดูกันว่าพลังงานหน้าไพ่นะคะ จะบอกลูกๆว่าอย่างไร มาดูกองที่1กันก่อนเนาะ ดูแล้วนะคะ คนนะคะ ที่เลือกกองที่1เนี่ย จะเป็นปัญหารักสามเศร้านะ เพราะว่าไพ่เอดข้าวหลามตัดนะคะ มาจากฝ่ายชายที่ไปมีผู้หญิงคนอื่นนะคะ แล้วทำให้เนี่ยทะเลาะกัน8โพธิ์ดำคือทะเลาะมีปากเสียงกันนะคะ ลูกๆที่จบความสัมพันธ์กันนะคะ มาจากมือที่3 มาจากปัญหารักซ้อนรักแทรกรักสามเศร้าคนที่เลือกกองที่1นะ เพราะฉะนั้นถามว่า moveon ได้ไหมในตอนนี้นะคะ บอกว่าต่างคนต่างยัง moveon ไม่ได้ยังคงคิดถึงกันอยู่นะคะ แต่เป็นเรื่องของรักสามเศร้า คนที่เลือกไพ่กองที่1นะ มาดูคนที่เลือกไพ่กองที่2ค่ะ โอ้โห อันนี้ moveon ยังไม่ได้เลยนะคะ เด่นชัดเลย มีแนวโน้มที่จะ moveon ไม่ได้ และมีสิทธิ์ที่จะกลับมา ขอเริ่มต้นนะคะ ความสัมพันธ์กันใหม่ด้วยนะ คนที่เลือกไพ่กองที่2 เขาและลูกนะคะ ยัง moveon กันไม่ได้ค่ะ คนที่เลือกไพ่กองที่3 ตัวฝ่ายชาย moveon ไปได้แล้วนะคะ มีแต่ลูกๆนี่แหละนะคะ ที่เป็นฝ่ายหญิงอะ่ะ ยัง moveon ไม่ได้ ยังคิดถึงเนี่ยนะคะ ยังคิดถึง แต่อีกใจนึงก็อยากจะ moveon อยากจะตัดให้จบแล้วไปเลยนะคะ เบื่อแล้วนะคะ คือนิสัยไม่ดี ฝ่ายชายนิสัยไม่ดี อยากจะ moveon นะ ตัวลูกๆยัง moveon